การดำรงชีวิต ของรูปและนามหรือที่เรียกว่ามนุษย์ จะต้องดำรงไปคู่กัน ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ การดำรงชีวิตของเรานั้น อาจแบ่งออกมาได้ เป็น5ช่วงของชีวิต ซึ่งสุดท้าย ก็ไม่เกิน100ปี ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิและอยู่ในครรภ์มารดา มารดาก็จะ ให้อาหาร ให้ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม แก่ ลูกที่อยู่ใน ครรภ์มารดา ดังนั้น มารดาจึงมีคุณมหาศาล กับชีวิตของคนเราทุกคนที่เกิดมา เมื่อมนุษย์ออกมา เป็นร่างกายแล้ว ก็จะใช้ชีวิตในช่วงที่หนึ่ง คือตั้งแต่เริ่มวันแรกไปจนถึง 20 ปี ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เราจะต้อง พัฒนาร่างกาย โดยการเลี้ยงดูของ บิดาและมารดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มารดานั้น มีคุณมหาศาล กับ เราทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านให้นม ให้อาหาร ดูแลเรื่องการขับถ่าย ดูแลเรื่องการนุ่งห่ม จน สามารถเติบโตมาได้ แล้วก็เข้า ศึกษาเล่าเรียน ดังนั้นชีวิตในช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มเกิด จนอายุ 20 ปี จึงเป็นช่วง ของการพัฒนาร่างกายให้เติบโต และก็ ศึกษาเล่าเรียน ช่วงที่สอง เป็นช่วงของ การใช้ชีวิตในสังคม เป็นช่วงที่อายุ 20 ถึง 40 ช่วงเหล่านี้เราจะสัมผัสกับโลกอย่างมาก คนที่มีสติ ปัญญา มีการฝึกอบรมสั่งสอนอย่างดี ก็จะไม่หลงไปกับช่องทาง ทั้งหกนั้น ก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ดี คนที่เล่าเรียนมาอย่างดีในช่วงที่หนึ่ง ก็จะสามารถประกอบอาชีพ การงานได้ แต่หลายคนมนุษย์ปุถุชน ก็ยังมีความหลงในทวารทั้งหกอยู่ ก็คือทางตา ทางจมูก ทางหู ทางลิ้น ทางกาย แล้วก็ปลูกฝังจิตใจ ก็จะมีการหลง รูป เพศตรงข้าม ก็เกิดการรักใคร่ เสน่หา จึงเกิด เป็น พันธะผูกพันขึ้นมา ซึ่งมนุษย์บัญญัติว่าการสมรสหรือการแต่งงาน ก็จะมีครอบครัว มีภาระ มีพันธะเพิ่มเติมมา ก็มี มนุษย์เพิ่มขึ้น เรียกว่าลูก เรียกว่าบุตร เรียกว่าธิดา ตามมา บางคน เมื่อมีภาระแล้ว ผูกพันแล้ว มีลูก ก็อาจจะมีภาระผูกพันทางด้าน การเสน่หา การ หลงในลูกที่เกินกว่า คู่ที่เป็นสามีภรรยา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจาก การที่ไม่มีสติ ไม่สามารถควบคุมความรู้สึก ไม่มีปัญญาในการที่แยกแยะ นำความทุกข์ นำภาระเข้ามาสู่ชีวิต มากยิ่งขึ้น ภาษาสมัยใหม่นี้เรียกว่า กิ๊กบ้าง เรียกว่าภรรยาคนที่สองบ้าง แต่บางคน ก็สามารถครองชีวิตได้ โดยไม่สมรส ภาระผูกพันก็จะไม่มี ก็จะน้อยไป บางบุคคล ก็เข้าสู่สมณเพศ การควบคุม เวทนาความรู้สึก ทางด้านจิตใจหรือวิญญาณหรือการกระทำ ก็จะ สามารถควบคุม จิตวิญญาณได้อย่างดี ทุกข์ก็จะน้อย สุขก็จะมาก สิ่งเหล่านี้เป็นช่วงหักเห กฎของสังคมต่างๆ ก็จะออกมาในช่วงนี้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเรื่องของการปกครอง การเป็นกฎหมายที่ให้คน ไม่ละเมิด ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำให้ ครอบครัว เป็นสังคมเริ่มต้นมีความสันติสุข และก็ชุมชน อำเภอ จังหวัด ประเทศ และมวลมนุษยชาตินั้น ได้มีความสันติสุข ทั้งรายบุคคล และก็ส่วนรวม นี่เป็นช่วงที่สองที่สำคัญ ช่วงที่สามเป็นช่วงที่มีอายุ ตั้งแต่ 40 ถึง 60 เป็นช่วงแห่งการ สร้าง ความมั่นคง ของชีวิต ช่วงนี้ บางคน ก็จะมั่นคง บางคนก็จะ ล้มหายตายจากไป บางคนก็จะอ่อนแอ อยู่ที่การกระทำของแต่ละคน ซึ่งมาจาก การควบคุมจิตวิญญาณตั้งแต่ การดำรงชีวิตตั้งแต่ช่วงที่1ช่วงที่2และเปลี่ยนผ่านช่วงที่3ช่วงที่มีอายุ 40-60 นี้ หลายคนต้อง ล้มหายตายจาก โลกนี้ไป ก่อนกำหนดเวลา ก็เพราะการกระทำ ในเรื่องของกาย เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของการมีศัตรู ก็ถูก ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต เรื่องของการใช้ชีวิตอย่างประมาท ก็เกิดโรคเกิดภัย กับร่างกาย ต้อง ล้มหายตายจากไป เรื่องของความประมาทเกิดอุบัติเหตุ เสียชีวิต ในระหว่างช่วงนี้ก็มีจำนวนมาก หลายคน ที่มีพื้นฐาน ในความคิดที่ดี ก็สร้างประโยชน์ สร้างงาน ทำสัมมาอาชีวะให้กับชีวิต ให้กับสังคม หลายคน หลงผิด หลงอยู่ในกิเลสตัณหา ชีวิตในส่วนตัวครอบครัว ก็มีความทุกข์ ชีวิตที่จะสร้างความทุกข์ให้กับ สังคมก็มีมาก เบียดเบียนสังคม โดยไม่มีสติ ทั้งที่ชีวิตเรานั้นต้องข้าม ผ่านไปในช่วงสุดท้าย แล้วก็ สุดท้ายก็คือไม่มีอะไร ช่วงที่5ของชีวิต เป็นช่วง ที่มี อายุ ในช่วงเรื่อง 80 ถึง 100 ปี ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เราต้อง เตรียมตัวครับ เตรียมตัวในการปล่อยวาง สังขาร ร่างกายนั้น ก็จะเริ่ม เสื่อมถอย ทำอะไรไม่ได้ เริ่มที่จะเป็นภาระ กับตัวเราและผู้ที่เรารัก หรือคนที่รักเราก็จะเป็นภาระที่เราผูกพันมา สิ่งเหล่านี้ร่างกายจะเริ่ม เสื่อมถอย แต่จิตใจนั้น ก็ยังคง มั่นคงอยู่ ยังคงเหมือนเดิม ยังคงได้รับการ พัฒนา ตามบารมีของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่ว จิตวิญญาณก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ หลายคนจิตวิญญาณเริ่มต้น ดี และตอนปลายก็เสีย เกิดการประพฤติหลงผิด ทำชั่วหลงก่อกิเลสตัณหา บางคนเริ่มต้น ไม่ดีแต่บั้นปลายก็มีทิฏฐิ ที่ดีขึ้น มีความเห็นชอบ ปรับเปลี่ยน ชีวิต ในการดำเนินชีวิต ชีวิตก็จะนำไปสู่จุดสุดท้ายให้เกิด ความสุข ความทุกข์ก็จะหายไป คนที่ตายอย่างสงบ ลมหายใจสุดท้าย ความคิด ที่ดำรงอยู่ในความคิดที่ดี ก็จะเป็นคนที่ มีความเจริญ ในภพหน้าต่อไป และทั้งหมดนี้ คือชีวิต ที่เราควรจะรับรู้ ถ้าเรารับรู้และปฏิบัติให้ถูก มันก็ไม่สายเกินแก้ ที่เราเกิดมาในภพนี้ ที่จะมีชีวิต ที่ถูกทาง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราท่านทั้งหลาย ต้องมีสติ ไตร่ตรอง และใช้ชีวิต อย่างมีปัญญา กับชีวิตที่เราเกิดมา บนโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่หายาก เป็นสิ่งที่เกิดมายาก อย่าประมาท ใช้ชีวิต ให้ถูกทาง